สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านส.นะคะ วันนี้นะคะ เรามาร่วมบุญด้วยกันนะคะ วันนี้นะคะ งานกฐินนะคะ เป็นวันรวมนะคะ วันที่ 19 นะคะ ตุลาคม พ.ศ. 2567 นะคะ สาธุ สาธุ บุญร่วมกันนะคะ วันนี้นะคะ นี่ก็จะมาตั้งต้นนะคะ ของคุณแม่สาคร มูลสุวรรณนะคะ จำนวน 10,000 บาทนะคะ นี่ก็จะมอบให้พ่อผู้ใหญ่แล้วก็คณะกรรมการนะคะ จะตั้งต้นนะคะขึ้นนะคะ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับคุณแม่สาคร มูลสุวรรณด้วยนะคะ FC ลุงพลป้าแตนนะคะ ขอขอบคุณมากๆ เลยนะคะ
อธิษฐานเอาเมื่อนอกแนวมัน ลงมาทางพี่หน่อยเด้อ
ค่ะ แม่สาครคะ นี่ก็มอบให้ผู้ใหญ่แล้วก็คณะกรรมการนะคะ ก็จะตั้งต้นให้คุณแม่นะคะ เป็นคุณแม่ก็มีใจสายศรัทธานะคะ มาร่วมบริจาคแล้วก็เป็นต้นเป็นทุนเป็นรอนนะคะ เป็นกกเป็นเค้าให้บ้านสรศรีนะคะ นี่ก็ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ แล้วก็จะตั้งต้นนะคะ ค่ะ ขอบคุณคุณแม่มากๆ เลยนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ กินอยู่ว่าเอานกอย่างนี้ มา มา มาไปเซฟเฮ้ย เอามา เอามาเซฟ
คุณแม่สาคร มูลสุวรรณนะคะ FC ลุงพลป้าแตน
ลงเขียนป้ายเพิ่นมาได้ไง
เพิ่นมาบอกมา โอ้ย เซฟแบบนี้
เออ เอามา
โอ้ เอาไปเลย ซอยแล้วเอาไป โอ้ ได้บุญนำเลยเด้อ แม่เฒ่าเอ้ย เฒ่าซะบ่ ใหญ่ส่ำใด สาวส่ำใด
75 ปีค่ะคุณแม่
โอ้ย ยังสาวอยู่ว่าแล้วนะ
สวยอยู่นะคะ
ยังสวยอยู่ ยังสวยเลย คุณแม่ โอ้ คุณพี่ คุณพี่อย่างนี้ สาคร พรหมภักดีบอก
มูลสุวรรณ
เนินสุวรรณ ว่ามันทางเนินสุวรรณ
มูลสุวรรณเนาะ
คอยพวกกันบ้านคอย เอาไปไง ไปเดียวครับ เพราะว่าไป
เท่าไหร่
10,000 บาท เดี๋ยวลงไป
ไว้ เอาไว้ ไว้หั่นละ ไว้ถ้าเซฟ หลายคนมาฮะ เขาจะเซฟนั่น ตั้งไว้หั่นละ
เอาไปแปลง
เออ ตัวนี้ก็คือ เอาไว้เอาลงไปใส่ อย่างไว้นะ
ค่ะ
หากล้องเอาไว้นะ
คุณแม่นะคะ สาครก็มาร่วมบุญกับเรานะคะ จำนวน 10,000 บาทนะคะ นี่ก็สาธุสาธุนะคะ ขอบคุณคุณแม่สาครมากๆ แล้วนะคะ แล้วก็จะมีน้องสาวของคุณแม่สาครนะคะ จำนวน 1,000 บาทนะคะ นี่ก็จดไว้ในรายชื่อนะคะ นี่ก็จะไปเอามาร่วมเดี๋ยวนี้แหละค่ะนะคะ ค่ะ อันนี้ก็กองอำนวยการเรานะคะ ก็นี่ก็จะร่วมให้นะคะ ของคุณแม่สาคร 10,000 บาท แล้วก็ของน้องสาวคุณแม่นะคะ ชื่อ พิมพ์พรนะคะ เดี๋ยวนะคะ นี่ก็จะค่ะเราก็วันนี้นะคะร่วมบุญด้วยกันสาธุสาธุนะคะนี่ก็ตั้งต้นให้คุณแม่สาครเรียบร้อยแล้วนะคะ
จะ ไปทีจาดน้องมุ่งเด้อ ครับขอบคุณหลาย ครับพ่อแม่พี่น้องของเฮานะครับเด้อชาวบ้านสารพีของเฮา
ค่ะนี่ก็กองอำนวยการเรานะคะ กองอำนวยการเรานะคะ
ทุกผู้ทุกคนเลยครับเด้อ
ค่ะสาธุสาธุบุญร่วมกันนะคะ
มา กินมาทานเพิ่นมาโมทนา
วันนี้นะคะ วันนี้นะคะเป็น
จากที่หลายครับหลายแล้วครับ
เราก็ร่วมบุญด้วยกันนะคะ นี่ก็จะพามา
จังใดก็
ร่วมบุญนะคะวันนี้บุญล้วนๆนะคะสาธุสาธุสายบุญนะคะ
พ่อแม่พี่น้องอยู่ทางบ้านทางเฮือน ทุกผู้ทุกคน
ค่ะ ค่ะคนไหนจะร่วมบริจาคร่วมบุญก็เชิญ
ก็เตรียมรีบมา ครับ
ร่วมบริจาคได้นะคะ
มาครับเด้อ
ที่ชุมชนนิดโพส
มาร่วมกันครับ ก็จะเมื่อนี้ครับ
ที่ชุมชนนะคะ บัญชีกองทุนสามธรรมสร้างสุขสกลนครสร้างสุขนะคะ
เมื่อจักสวยสักหน่อยก็ 2-3 โมงพุ่นละ มีหมอลำ
หมายเลขบัญชี
สิ่งของเฮามา แสดงให้เฮาได้เบิ่งได้ชมเมื่อนี้ครับ บ่ได้ให้
020105147 270 นะคะค่ะอันนี้นะคะ นี่ก็จะพาชมบรรยากาศนะคะ
มา เบิ่ง ดูแลได้เป้าเป็นว่า
ค่ะทางนี้ก็จะเป็นสอยดาวนะคะสอยดาวนะคะ
มี หมอลอกหมอลำให้
สอยดาวนะคะทางนี้นะคะก็เตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ
พ่อแม่พี่น้องของเฮาได้เบิ่งได้ชมกัน มื้อนี้ครับพุ่นละ
กับคณะ
ต้นหักไว้
แม่บ้านเรานะคะเราเตรียมเรียบร้อยแล้วอุปกรณ์นะคะนี่ค่ะ
ช่วงบ่าย3 โมงพุ่นละ ตามที่
อันนี้สอยดาวอันนี้ดาวเราที่จะทำนะคะ
มีรายการตอนแรกจาก
ก็เป็นหลอดใส่หลอดแบบนี้นะคะ ค่ะ
ชมประเพณี
เราก็จะขายบัตรแล้วก็
ตามบ้านตามเมืองตามเฮานั่นแหละ
อาจจะเปิดประมาณ 2 โมงนะคะ
ก็ไปกลางคืนก็ได้ครับมีมหรสพครบงาน
วันนี้นะคะ นี้นะคะ
เบิ่ง
เราก็จะ
ยังกันไปนะครับ
ตรงนี้เราจะขายบัตรนะคะขายบัตรแล้วเราก็จะ
เอาจะได้กล้าตายด้วยเนี่ยบ่มีพลาดแล้วครับ
ขายเสื้อด้วยตรงนี้แล้วก็มีดอกไม้ด้วยค่ะ
จะได้กระขอบกับเด้อ
ร่วมบุญด้วยกันนะคะวันนี้บุญล้วนๆนะคะวันนี้นะคะ
พ่อแม่พี่น้องของเฮา อยู่ทางบ้านทางเมืองได้มีเสียง
กิจกรรมแม่บ้านของเรานะคะ
ทาง
นี่ก็จะเอาดอกไม้มาขายด้วยนะคะ
แม่แว่ทางกองกฐินของเฮา
ดอกละ20 บาทนะคะ
ประกาศ
แล้วก็เสื้อนะคะ
แว่วได้ยิน
เสื้อตัวละ 150 บาทนะคะ
มาแล้วก็ เชิญชวนมาครับ
ค่ะ
มาเบิ่งดูครับกอง
ค่ะ นี่จะ
ของสวยดาวของเฮามีหลาย
กลับกล้องนะคะให้ชมนะคะ ค่ะ
แนวครับ
ค่ะก็ประมาณนี้นะคะเชิญร่วมบุญนะคะ FC ท่านไหนอยากสอยดาวนะคะก็ฝากนิดได้นะคะค่ะบาทละ 20บาทนะคะ
เตรียมเงินเตรียมคำมาครับมาทำบุญน้ำกันนะครับเด้อ ทำบุญทำข้ามด้วยการใส่ ของใช้พร้อมนะครับ
หรือว่าจะร่วมซื้อเสื้อนะคะ
ได้ของใช้ของมาใช้พร้อม
การกุศลนะคะ
มีเก้าอี้มีโอ้ยหลาย
ค่ะ กฐินสามัคคีนะคะ
อย่าง
ตัวละ150 นะคะก็ได้นะคะ
พ่อแม่พี่น้องของเฮา
หรือว่าจะ
ดีใจไว้ด้วยครับนี่ครับ
ปักดอกไม้ร่วมบุญนะคะ
บ่ให้มาซื่อๆเนาะ
ดอกละ 20 บาทค่ะได้หมดนะคะ
บัตรของราคา 20 บาทครับ
ก็ขอเรียนเชิญนะคะสายบุญสายทานทุกท่านนะคะ
บ่ได้เอาอย่างออนไลน์
วันนี้นิดก็พามาชมบรรยากาศนะคะ
จังไดก็ ทุกแห่งทุกอย่าง20 บาทหมดเนาะ
สวัสดีค่ะโอ้
พ่อแม่พี่น้องของเฮา
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
อยู่ทางบ้านครับเด้อ
ค่ะ ก็แขกนะคะที่มาในงานนะคะ
จังไดก็ให้มา
นี่ก็จะ
เบิ่งกันครับ
ตรงนี้จะเป็นตรงที่เราขายบัตรนะคะ ขายบัตรนะคะ FC นะคะท่านไหนสนใจนะคะ อยาก จะร่วมบุญนะคะ สอยดาวกับเราก็เชิญได้นะคะ บัตรละ20 บาทนะคะก็จะมาเสี่ยงโชคดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตะกร้าหวายหรือว่าจะเป็นติบข้าวนะคะ ตะกร้าพลาสติกแล้วก็กระติกน้ำนะคะค่ะหรือพัดลมนะคะ
พี่น้องทุกคนทุกคนนะครับเด้อ ยังบ่ได้กินข้าวกินปลานะครับเด้อ
เราก็นะคะ
จังใดก็ให้เบิ่งนะครับ
เชิญได้นะคะค่ะบรรยากาศนะคะ
นี่น้องมาแต่บ้าน
ก็จะชมนะคะค่ะ
ทั้งอื่นทั้งไกลมากกระทามเพิ่น
ทำงานเรานะคะก็
ได้กินข้าวกินน้ำสวัสดีครับเด้อ
ร่วมบุญด้วยกันนะคะค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ก็จะกลับกล้องให้ชมนะคะ
ช่วยบุญช่วยกุศลกัน
ค่ะ ฝั่งนี้นะคะค่ะ
ปฏิมาทั้งไกลแต่ผมก็เห็นทั้งเทื่อดอกมันก็ได้
ก็
เปิดแล้วบ่เนี่ย เปิดซอยแล้วบ่
มากินข้าวกินปลานะครับเด้อ มาแล้วก็ได้
ยังค่ะ ขายบัตรอยู่ค่ะคุณลุง
ยัง
ยังไม่เปิดค่ะ ยังไม่เปิด
เขาเปิดนี่เลย ม่วนเนาะ
เมื่อเอานี่
จักหน่อย
รุดได้นี่
จักหน่อยก่อน
เห็นบ่ร้องเพลง
พ่อแม่พี่น้องของเฮาเด้อ ทั้งใกล้ทั้งไกล ทั้งซ้ายทั้งขวา
ค่ะ
รีบมาครับ
บรรยากาศ
มาม่วนมาชื่น
ค่ะ ก็นะคะ มาชมบรรยากาศในงานนะคะ เชิญสายบุญสายทานทุกท่านนะคะ
มาเพิ่นมาช่วยการช่วยงาน
แรงร่วมใจช่วยงานนะคะ มาเป็นกำลังใจให้ทีมแม่บ้านนะคะ วันนี้นะคะ เราก็มีภารกิจนะคะ ร่วมบุญกันหลายอย่างนะคะ นี่ก็ขอฝากด้วยนะคะ ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กลุ่มแม่บ้านบ้านสรศรี แล้วก็คณะผู้นำนะคะ คณะผู้นำแล้วก็กรรมการหมู่บ้านทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ก็ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ จัดงานกฐินวันนี้ขึ้นนะคะ กฐินสามัคคีของสรศรีหมู่ 8 เรานะคะ ก็ขอเชิญ FC ทุกท่านนะคะ ร่วมบุญด้วยกันนะคะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ
ปัจจุปัจจัยมาแต่ว่าเป็นห้องของเฮาครับ มาไว้นะครับเด้อ
ประมาณ 2 โมงนะคะ 8 นาฬิกาเราก็จะเปิดสอยดาวนะคะ ก็ขณะนี้ก็เวลาใกล้แล้วนะคะ ก็
โชคเสี่ยงวาสนา
ค่ะ อีกสักประมาณ
ได้อย่างว่า
30 นะคะ 30 นาทีนะคะ ก็จะเปิดนะคะ สอยดาวกันนะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นกรรมการนะคะ นี่ก็จะเป็นกรรมการขายบัตรอยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะ
ได้จบไปแล้ว
ค่ะ
ผมได้
ขายบัตรอยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะ
นะ พ่อแม่พี่น้อง
เชิญเลยนะคะ FC ทุกท่านนะคะ ค่ะ มาแล้วค่ะ ค่ะ
มาแล้ว ทุกระยะระยะเนาะ
เชิญทุกท่านนะคะ ค่ะ นี่ก็ขอร่วมบุญนะคะ ค่ะ ขอเชิญร่วมทำบุญได้นะคะ ที่บัญชีกองทุนสามธรรม
พ่อแม่พี่น้องของเฮา
ค่ะ บัญชีกองทุน อ๋อ ขอโทษนะคะ นี่พูดผิดนะคะ บัญชีกองทุนสามธรรมสร้างสุขบ้านสรศรีนะคะ เลขที่บัญชี 020 105 147 270 นะคะ ค่ะ บัญชีนะคะ ก็นี่ขอทวนนะคะ บัญชีนะคะ บัญชีกองทุนสามธรรมสร้างสุขบ้านสรศรีนะคะ เลขที่บัญชี 020 105 147 270 ค่ะ ขอเชิญร่วมบุญด้วยกันนะคะ วันนี้สำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ช่องนิตยาชาแนลบ้านซอ สวัสดีค่ะ